ดำขึ้นมาเลย จ้ะ
เออเนี่ยสวยนะเนี่ย เนี่ยข้าวแบบ เต็มเต็ม
เนี่ย อันนี้กล้องแบบกล้องจริงๆเลยแบบไม่มีแอปเอิบเลย หน้าเราก็ยังดูเหมือนหน้าเราเลย
ไหน
เนี่ยกล้องจริงๆเนี่ยกล้องแบบไม่มีแอป
เออ <laughs> มองโบรหรอวะ มันต้องกัดเสาะทำไม
นี่กล้องแบบมีแอป
มันต้องกัดเสาะทำไมเธอ
ขาวจุ๊บ มืดแค่ไหนก็ขาว
เฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอฮะไอ้ตรงนั้นไงไอ้ตรงป้ายปลาไงยังไม่ถ่าย
ตรงไหน อ๋อมันขาวไม่รู้
ป่ะ มันต้องถ่ายเราข่าวจริงเหรอ นี่อะไรวะเนี่ย เนี่ย สวัสดีครับพี่ๆนานาครับ บรรยากาศดีไหมครับ ดูครับ พี่ๆนานา สวนหย่อมฮะสวนหย่อม
อะไรคือสัญญา
สวนที่เขาทำแบบหย่อมๆ นี่แหละ เขาเรียกว่าสวนหย่อมครับ
มีราคา
มีน้ำตกแล้วก็ลำธารด้วยฮะ นี่เขาท่า
เพราะเราถ่ายตรงน้ำตกเรายังไม่ได้ถ่ายตรงน้ำตกเลย
สวัสดีครับ
มีก้อนอาหาร
อือหือ อือหือ ดูเนาะ
ไม่มองไม่เห็น
โอ้โหเขาท่าแฮะ สวยเหนียว พี่นะน้ำตกสวยมากเลยครับ